จิตวิทยาทำให้เขาชัดเจนและเปิดตัวเราโดยไม่ต้องร้องขอการสำรวจพบว่าคนที่ยอมเขาหมดทุกอย่าง เขาจะมองเราเป็นของตายครับ คนที่เร่งสถานะนะครับ เขาก็จะไม่ให้ความชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ คนที่ยอมมีเซ็กเร็วเกินไป ในขณะที่เขายังไม่ให้สถานะ คนที่ช่วยเหลือ support สนับสนุนให้บ้านให้รถให้เงินให้ทองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเดือดร้อนนะครับ มีเราเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันทั้งหมดเลย จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของเรามากขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดตัวใครเนี่ย เราจะต้องเกิดความคิด ห้า อย่างนี้เสียก่อน หนึ่ง คือคนคนนี้เรารู้สึกว่าน่าค้นหา สอง คนคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าตื่นเต้น สาม คนคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าอวดสังคมมากเลย สี่ รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่มีใครที่ดีกว่านี้อีกแล้ว ห้า นะครับ กลัวว่าคนอื่นจะมาแย่งคนคนนี้จากเราไป เพราะงั้นเนี่ยถ้าเขายังไม่รู้สึกห้าอย่างนี้ เขาจะไม่เปิดตัวคุณครับ คุยกับเพื่อนเพื่อนของเขาเนี่ยจำนวนเยอะๆนะครับ และคุยกับเขาน้อยๆ แต่การที่เราคุยกับเพื่อนของเขาเนี่ยจะไม่ใช่การคุยในเชิงชู้สาว แต่ว่าเป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะครับ เอ่อ เป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้สมองของแฟนของคุณเนี่ยฟุ้งซ่านครับ ว่าทำไมตนเองถึงอยู่นอกวงสนทนา เขาจะยิ่งอยากที่จะชวนเราคุยมากขึ้นครับ เพราะมนุษย์กลัวการไม่เข้าพวกครับ และเขาจะเกิดความคิดอยากเอาชนะเพื่อนๆของตนเองมากขึ้นนะครับ โดยอยากจะโชว์ว่าฉันแน่เห็นไหมล่ะนะครับ สุดท้ายแล้วฉันได้คนนี้มาเป็นแฟน ซึ่งเขาจะอยากขึ้นสถานะกับเราเร็วมากขึ้นอีกครับ เพื่ออวดเพื่อนๆและสังคมของเขา เพื่อให้ตนเองได้รับการยอมรับ
คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ย ราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ ส องร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง หก เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ